สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบพอกันแล้วค่ะ กับช่องคนชอบกินบายจีน่านะคะ วันนี้ถ่ายคลิปย้ำแรง เลิกงานมาแล้วก็เลย รีบมาทำเห็ดหอมคั่วซีอิ๊ว มันจะดำไปจากน้อยพี่น้อง มันจะออกไปแนวเกรียมๆมัน <laughs> แต่รสชาติดีมากนะ สิชวนมากินเจ กินผักค่ะ กินผัก แล้วก็มีอันนี้เป็นขาเห็ด ขาเห็ดหอมปรุงรสนะคะ ขาเห็ดหอมปรุงรสอันนี้ อันนี้ก็กินได้เลย เดี๋ยวข้าวได้เลยเนาะ อร่อยพี่น้อง ขาเห็ดหอมมันจะอร่อยมากนะ มันอารมณ์เหมือน เหมือนหมูทุบ นะคะ แล้วก็มีอะไรรู้ไหม <laughs> ไม่ออกจากถุงนะ ถั่วลิสงคั่วเกลือ โรยไปเลยค่ะ ถั่วลิสงคั่วเกลือนะคะ โอเค แล้วก็ นี่เลยค่ะ น้ำจิ้มเต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวนะคะ เต้าเจี้ยวของเรานี่แหละ เพราะเต้าเจี้ยวเป็นเจอยู่แล้ว แล้วก็ ซอยพริกขี้หนูเด้อ ซอยพริกขี้หนู ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อย แล้วก็บีบมะนาว เลิศ ซ้ำนี่ละ เลิศหลาย เติมไป จะมีผัก ต้มผักสดอะไรก็ว่ากันนะคะ แต่วันนี้คุณจีน่ามีผักผักสดนะคะ มีผักสด มีผักสดพี่น้อง มีผักสด มาจ้ามากิน กินด้วยกัน กินน้ำกัน เดี๋ยว อันนี้เหมือนตับย่างไหมอารมณ์เหมือนตับย่างนะ เหมือนตับย่างนะตับไก่ตับอะไรก็ว่าไป มาค่ะ มองเห็นไหมคะ มองเห็นไหม เดี๋ยวนะ ขออนุญาต โอเค กินค่ะ อืม น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเนี่ย ไม่จำเป็นว่าสิเจไม่ค่อยกินกันเลยนะทำกินได้ตลอดตลอดเลยเนี่ยข้าวต้มก็อร่อยนะ ข้าวเต้าเจี้ยวเนี่ยไม่ใช่เค็มเค็มนัวเต้าเจี้ยวนะ อืม อร่อย พวกนี้เขาก็จะได้โปรตีนจากเห็ดถั่วใช่ไหม วิตามินจากผัก แล้ว แป้งจากข้าวคาร์โบไฮเดรต ถ้า แต่ว่า เขาจะได้รับโปรตีนหน่อยแล้วทุกคนเขาต้องกิน เราต้องกินเต้าหู้ด้วยนะ เพื่อที่จะให้ร่างกายเราได้รับโปรตีนให้เพียงพอต่อวัน เต้าหู้แล้วก็เอ่อ พวกที่เห็นว่าเขาทำอาหารเจแล้วเขา เขาต้มพะโล้อ่ะมิใส่ปลอมมิใส่อย่างนั้นเป็นเต้าหู้ มันเป็นเต้าหู้ อันนั้นนะกินแล้วอยู่ท้องทั้งวันเลยอิ่ม แต่ว่าคุณจีน่าก็ไม่ค่อยกินปานไหนดอกพันเพราะกินแล้วมันนานย่อยนะมันย่อยยาก อืม มันหมูทุบ ถ้าเรามีผลไม้ เอออะไรนะ มะเขือเทศราชินีอะไรก็ได้นะ มาลงได้เลยองุ่นองุ่นเนี่ย ได้หมด กินข้าว อืมพริกขี้หนูเผ็ดๆ อย่าหมักพริกนะพี่น้องเผ็ด ต้องกินผัก บ่เรียนดอกกินเจเลย กินหมดนี่ก็ อยู่ทั้งคืนแล้ว ทุกอย่างอ่ะกินกับข้าวต้มได้นะเราต้มข้าวต้ม เหมือนข้าวต้มกุ้ยอ่ะ อืมอร่อยนะ แซ่บเสยพี่น้อง แซ่บเสย ตะกี้ มันเป็นคนกินเจเด้ กินสารพัดสารเพสักอย่าง เจคืออะไรไม่รู้จัก เต้าหู้เต้าเฮ่อกินไม่เป็นอ่ะ เขามองภาพการกินเจสมัยแต่ก่อนเนาะ มันต้องกินเต้าหู้ กิน ที่เขาให้ขายนะเขาไม่เข้าใจนะเขาไม่เข้าใจ อืม อืม <laughs> มันเป็นใหม่เด้อ มันดำ <laughs> มาค่ะอืม คลิปนี้ก็ ขอเอาไว้เพียงส่ำนี้ก็แล้วจ้ะเด้อ คันชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนชอบกินมาจีน่านะคะเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ